สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2566 นั้นแรงงานในฝรั่งเศสจำนวนมหาศาลหยุดงานประท้วงและออกมาชุมนุมเพื่อต่อต้านแผนขยายอายุเกษียณจาก 62 ปีเป็น 64 ปีของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงเป็นรอบที่ 2 โดย 8 สหภาพแรงงานใหญ่เข้าร่วมประท้วงด้วยส่งผลกระทบเป็นวงกว้างตั้งแต่การเรียนการสอนในโรงเรียนการบริหารการขนส่งสาธารณะและการกลั่นน้ำมัน การเดินขบวนของประชาชนนับแสนคนเกิดขึ้นในหลายเมืองทั่วทั้งฝรั่งเศสหลังการประท้วงรอบแรกดึงดูดผู้ประท้วงได้มากกว่า1 ล้านคนอย่างไรก็ตามรายงานข่าวระบุนะครับว่าหลายเมืองมีผู้ออกมาชุมนุมมากกว่าการประท้วงเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2566 ไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่มีการชุมนุมหลักที่ลานสาธารณะแปรสดิตาลีใจกลางกรุงปารีสจะเริ่มต้นขึ้นประชาชนหลายพันคนออกมารวมตัวกันที่เมืองตูลูส มาร์เซย์และนีสในภาคใต้กับที่เมืองแซงนาแซและก็น้องและเมืองแรงทางตะวันตกขณะที่มีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 11,000 นายไปประจำการใน 200 เมืองเพื่อดูแลผู้ประท้วง การประท้วงส่งผลกระทบอย่างหนักต่อภาคขนส่งโดยมีรถไฟความเร็วสูงเพียง1ขบวนจาก3ขบวนที่ยังให้บริการอยู่และในกรุงปารีสเหลือรถไฟใต้ดินให้บริการเพียง2สายเท่านั้นขณะเดียวกันหนึ่งในสหภาพแรงงานครูขนาดใหญ่ของประเทศนั้นเปิดเผยนะครับว่ามีครูโรงเรียนประถมประมาณ 55% ร่วมประท้วงหยุดงานแม้รัฐบาลจะระบุตัวเลขต่ำกว่านั้นก็ตาม ด้านสหภาพแรงงาน CGT ระบุว่าคนงาน3ใน 4โรงกลั่นน้ำมันและคลังเชื้อเพลิงหลายแห่งของบริษัท Total Energy หยุดงานประท้วงส่วนบริษัท ECF ผู้ผลิตไฟฟ้ารายใหญ่ของฝรั่งเศสระบุนะครับว่าโรงงานไฟฟ้าหลายแห่งต้องลดกำลังการผลิตลงหลังจากที่คนงานนั้นไปร่วมประท้วงในครั้งนี้ ทั้งนี้รัฐบาลของเอ็มมานูเอลมาครงนั้นพยายามที่จะผลักดันแผนปฏิรูปเกณฑ์อายุเรื่องของรับเงินบำนาญแม้ผลสำรวจความคิดเห็นจะชี้ว่าประชาชน2ใน 3ต่อต้านแผนการนี้โดยจะมีการลงมติในรัฐสภาแห่งชาติในสัปดาห์หน้าซึ่งเอ็มมานูเอลมาครงจำเป็นต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคฝ่ายขวาอย่างรีพับลิกันเพื่อให้มีเสียงข้างมากหากต้องการผ่านร่างกฎหมายนี้ อายุเกษียณ 62 ปีของฝรั่งเศสถือว่าต่ำกว่าหลายประเทศในยุโรปตะวันตกโดยอิตาลีกับเยอรมนีนั้นกำลังเดินหน้าเพิ่มอายุเกษียณเป็น 67 ปีขณะที่อายุเกษียณในสเปนอยู่ที่ 65 ปีส่วนในอังกฤษนั้นอายุเกษียณอยู่ที่ 66 ปีอย่างไรก็ตามชองลุกเมเลชองผู้นำพรรคฝ่ายค้านในฝรั่งเศสก็บอกนะครับว่ามาครงจะต้องแพ้อย่างแน่นอนไม่มีใครต้องการปฏิรูปการปฏิรูปของเขาและยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่การต่อต้านก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับซึ่งก็ถือว่ากำลังเป็นปัญหาของรัฐบาลเอ็มมานูเอลมาครงหลังจากที่พยายามขยายอายุการเกษียณการทำงานเนี่ยครับเพื่อที่จะได้จ่ายเงิน บำเหน็จบำนาญให้น้อยลงเนี่ยครับก็สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนคนฝรั่งเศสหลังจากนี้ก็รอดูนะครับว่ารัฐสภานั้นจะดำเนินการอย่างไรจะยังคงเดินหน้าลงมติเรื่องนี้หรือไม่เพราะว่าในแต่ละครั้งที่มีการชุมนุมประท้วงนั้นคนออกมาประท้วงมากขึ้นเรื่อยๆครับ